ไม่นานเนี่ยเจอแล้ว
ค่ะ นี่ก็เจอแล้ว อา
เนี่ย คือเจอเลยและท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าเมื่อกี้หันหัวไปทางทิศเหนือ
ค่ะ นี่วกแล้ว
ตอนนี้วกกลับมาและหันหัวมาทางทิศใต้
อืม
ก็แปลว่าไม่มีใครเห็นข้างหลังใช่ไหม
อืม
ว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ยจับศพอยู่แต่ก็ได้ได้แต่มีคนโบกไม้โบกมือที่หัวเรือผมจะบอกว่าเวลามันสั้นมากไม่ใช่ไปที่ประตูระบายน้ำตรงนู้นเลย
มันใกล้ ๆ เองนะคะอาจารย์
มันใกล้มาก ดังนั้นผมก็เลยต้องมา ทบทวนใหม่หมดเลยครับ
อืม
เพราะพันภาพนี้นี่แหละ ทำให้เราต้องกลับมาคิดเพราะเสี่ยสมพงษ์บอกว่าดับเครื่องแต่เรือมันไหลลงมาตามน้ำนะครับเรือก็ออกไปถึงจุดท่า
อืม อันนี้กู้ภัยออกไปแล้ว
นั่นแหละครับกู้ภัยออกไปสองลำ เราก็ได้เป็นที่ยุติว่ามันไม่ใช่อย่างที่เสี่ยสมพงษ์ว่าไปนู่นประตูระบายน้ำมันอยู่แถวนี้นี่เองนี่ไง
ค่ะ
จับศพอยู่เลย คือเสี่ยสมพงษ์
เออ ค่ะ
อันนี้ต้องพูดแล้ว
ต้องพูดเพราะคราวที่แล้วติดไว้ค่ะอาจารย์
ติดไว้วันนี้ทำมาอย่างดี ปัดเศษดูทศนิยมอย่างละเอียดขออภัยในคราวที่แล้ว
ค่ะ
เริ่มต้นอย่างนี้ครับภาพที่หนึ่งคลิปมติชนเป็นคลิปวิดีโอที่เสี่ยสมพงษ์นั่งไปวันแรก
อืม
แล้วก็พาไปไปชี้จุดพบศพคุณแตงโม
ค่ะ
แล้วก็ไปชี้แถวแถวเลยประตูระบายน้ำบางกรวยมาหน่อยแถวแถวมีโพรงหญ้าผมก็หลงประเด็นนี้อยู่นาน
ค่ะ
เป็นเดือนๆเลยนะนึกว่าศพมันลอยไกลมากจนกว่าจะมาถึงใกล้ๆท่าพิบูล
อืม
หลง หลงประเด็นนี้มานานมากนะ เพราะครั้งที่สองเนี่ยเสี่ยสมพงษ์ให้สัมภาษณ์ ดับเบิลยู ที ซี ดับเบิลยู ที วี ออนไลน์ ครั้งที่สองในภาพถัดไป เนี่ยเขาชี้จุดนี้เลยใกล้ประตูระบายน้ำเลย
อืม อื ม ๆ
ผมก็มึนงงอยู่นานว่าโหมิน่าวิ่งระยะไกลกว่าจะเห็นศพแต่ไกลคงมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
อืม
จนกระทั่งคนที่เขาถ่ายภาพซึ่งเป็นหน่วยกู้ภัยมาหาผมอะ
ค่ะ
แล้วเขาโชคดีมากเลยว่าเขาถูกจริงๆตอนนั้นถูกบังคับให้ลบทุกคนเพราะว่ากลัวว่าศพคุณแตงโมจะเป็นที่เผยแพร่
ฮะ อ๋อ กลัวภาพมันจะออกไปไม่ดี
แล้วบังเอิญว่าเขาไม่ได้ลบ
อ๋อ
และเก็บ time stamp ไว้ด้วย
เออ
และรวมถึงวิดีโอด้วยช่วยผมได้มากเลย
ค่ะ
ทำให้ผมรู้ความจริงว่าเสี่ยสมพงษ์ที่พามาชี้จุดนี้ว่าเป็นคนเจอศพแตงโมตรงนี้มันไม่ใช่
อืม
และทำให้ ผมต้องกลับมาคิดใหม่หมดเลยครับว่าผม อาจจะเป็นเพราะเสี่ยสมพงษ์ พูดไปเพราะลืม หรือผมคาดเคลื่อน
อืม
หรือเป็นเพราะว่า มันชุลมุนก็ไม่ทราบได้แต่ภาพถัดไปที่ผมเห็น
อืม
คือภาพตำแหน่ง จี พี เอส ของคนโทรศัพท์
ค่ะ
พบว่ามันไม่ใกล้ประตูระบายน้ำบางกรวยเลย
อื อ ๆ ๆ
มันใกล้ท่าพิบูลนิดเดียวเองในตำแหน่งที่หน่วยกู้ภัยไปเจอศพตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องพิสูจน์เรื่องนี้นะครับ และเราจะพิสูจน์เรื่องนี้ผมอยากจะไปให้ดูท่านผู้ชม พาไปดูคลิปวิดีโอสั้นๆ ภาพนี้เช่นเรือเสี่ยสมพงษ์ไปเราก็จับเวลาจากสิ่งที่เกิดเหตุ นะครับ ว่าเขาใช้เวลาประมาณนี้แล้วก็มีคนบอกเอ๊ะมีอะไรอยู่ตามหลังหรือเปล่านะครับ
อืม ๆ
นี่เป็นภาพต่อเนื่องเราไม่ตัดเลยนะครับ เพื่อจะให้ดูเวลาว่ามันไม่นานอ่ะเปิดเสียงนิดหน่อยให้ฟังหน่อยครับเสียงคลอไปด้วย ครับ ในตอนนี้เขาก็บอกว่าทุกคนไปลงเรือกันแล้วก็เรือก็ผ่านเพราะตอนนี้เป็นช่วงพักเที่ยง
อืม
ทุกคนไม่สังเกตอะไรเลย แล้วก็ทุกคนก็อยู่ที่โป๊ะเรือเสี่ยสมพงษ์ก็วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าจะไปเจอเรืออะไรได้แต่นี่เป็นเวลาต่อเนื่องหลังจากผ่านท่าพิบูลประมาณในช่วงสองนาทีเท่านั้น
อืม
ในสองนาทีนะครับ และมันไม่ได้เนิ่นนานเพราะเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง
ค่ะ
ว่าทำไมผมคิดว่ามันไม่นานเนี่ยเจอแล้ว
ค่ะ นี่ก็เจอแล้ว อา
เนี่ย คือเจอเลยและท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าเมื่อกี้หันหัวไปทางทิศเหนือ
ค่ะ นี่วกแล้ว
ตอนนี้วกกลับมาและหันหัวมาทางทิศใต้
อืม
ก็แปลว่าไม่มีใครเห็นข้างหลังใช่ไหม
อืม
ว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ยจับศพอยู่แต่ก็ได้ได้แต่มีคนโบกไม้โบกมือที่หัวเรือผมจะบอกว่าเวลามันสั้นมากไม่ใช่ไปที่ประตูระบายน้ำตรงนู้นเลย
มันใกล้ ๆ เองนะคะอาจารย์
มันใกล้มาก ดังนั้นผมก็เลยต้องมา ทบทวนใหม่หมดเลยครับ
อืม
เพราะพันภาพนี้นี่แหละทำให้เราต้องกลับมาคิดเพราะเสี่ยสมพงษ์บอกว่าดับเครื่องแต่เรือมันไหลลงมาตามน้ำนะครับเรือก็ออกไปถึงจุดท่า
อืม อันนี้กู้ภัยออกไปแล้ว
นั่นแหละครับกู้ภัยออกไปสองลำ เราก็ได้เป็นที่ยุติว่ามันไม่ใช่อย่างที่เสี่ยสมพงษ์ว่าไปนู่นประตูระบายน้ำมันอยู่แถวนี้นี่เองนี่ไง
อืม ค่ะ
จับศพอยู่เลย ภาพถัดไปครับ หลังจากจบภาพนี้แล้ว ผมก็จะเริ่มเข้าสู่ภาพ Presentation นะครับทีมงาน
ค่ะ
พร้อมแล้วไปตามเรียงลำดับที่ผมเตรียมไว้แล้วภาพที่หนึ่งครับ ผมเลยรู้จุด จี พี เอส และเวลาเรือ จึงได้ค้นพบความจริงว่า วิดีโอเรือสมพงษ์หันหัวลงทิศใต้ลอยเรืออยู่ลำเดียวนับแต่กล้องที่เห็นนั่นคือเวลา สิบสามนาฬิกาหกนาทีสามสิบวินาทีเราเอาเศษเท่านี้เลย
ค่ะ
เท่าที่เห็นในจังหวะแรกนะครับ แต่จะบอกว่าเจอก่อนหน้านั้นเล็กน้อยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
อืม
ทั้งหมดเวลาที่ผ่านหน้าพิบูลไม่เกินสองนาที
อืม
แต่หน่วยกู้ภัยก็เร็วมากพอเห็นปั๊บ ไปถึงจุดนี้ในเวลา สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีสามสิบวินาที
อืม
ภาพถัดไปครับ หลังจากนั้นผมก็ไปดูว่ามีใครเห็น เรือวิ่งบ้างในช่วงพักเที่ยง
ค่ะ
พบว่ามีเรือ อยู่สายเรือเรือด่วนอันเดียวคือเรือด่วนธงส้ม
ค่ะ
ผมเลยต้องไปดูก่อนว่าเรือด่วนธงส้ม ผ่านเวลาเท่าไหร่ในเวลาใกล้เคียง
อืม
ภาพถัดไปครับ โดยเฉพาะยิ่งประกาศกรมเจ้าท่าเราได้ความเร็วไม่เกินแน่ๆว่าประกาศกรมเจ้าท่าในปีหกสี่นะครับโดยอธิบดีกรมเจ้าท่าประกาศเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ว่าจริงๆแล้วเรือทุกลำ ต้องเดินเรือด้วยอัตราเร็วต่ำพอ ควรแก่การเดินเรือและต้องใช้ความเร็วไม่เกิน ที่เจ้าท่ากำหนดดังนี้กอไก่ซึ่งเป็นเส้นทางนี้แหละ ตั้งแต่ท่าเรือปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ถึงท่าเรือสะพานปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานครให้เดินเรือด้วยอัตราเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแปลว่าต้องไม่เกินความเร็วนี้
ค่ะ
สำหรับเรือที่ทำการค้าขายไม่ใช่เรือท่องเที่ยวนะเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะเขามีกฎกติกาอยู่ภาพถัดไปครับ
อืม
ผมก็เลยจับเวลาว่าเรือด่วนเอาจากจุด A จากขอบกล้องไปถึงจุด B นะครับที่หัวเรือด่วนเอาที่หัวเรือนะ หัวเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มเข้าเฟรม A ณจุด A ทางซ้ายมือ นาทีที่ สิบห้าจุดศูนย์เก้า ของวิดีโอคลิป และหัวเรือวิ่งไปถึงจุดหลังคาโป๊ะเรือจุด B เป็นจุดเดียวกันณนาทีที่ สิบห้าจุดสามสี่ รวมใช้เวลา ยี่สิบห้า วินาที
อืม
เอาเราดูอย่างนี้นะ ภาพถัดไปครับหลังจากวิดีโอคลิปนี้เราก็ดูเรือเรือเสียเสี่ยสมพงษ์บ้าง หัวเรือเข้าเฟรม A จุด A ณทางรูปซ้ายมือพบว่าเป็นเวลานาทีที่ สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง และหัวเรือวิ่งไปถึงจุดหลังคาโป๊ะ จุด B รวมนาทีที่ สิบเจ็ดจุดสามเก้า
ค่ะ
รวมเป็น แปด วินาที ดังนั้นแปลว่าความเร็วเรือของเรือเสี่ยสมพงษ์ต้องเร็วกว่าความเรือของธงส้ม สามจุดหนึ่งสองห้า เท่าตัว
สาม เท่ากว่า
สาม เท่ากว่าภาพถัดไปครับ
อืม
จากนั้น เราก็ต้องหามาตรวัดว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เขาเร็วกว่าสามเท่าแล้วเรือด่วนวิ่งเท่าไหร่กันแน่แต่ไม่เกิน สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ๆใช่ไหมครับ
สามสิบ ค่ะค่ะ
ก็ไปวัดว่าความยาวเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มมีความยาว สามสิบ เมตรโดยทั่วไปครับ
อืม
ภาพถัดไปครับ ผมก็เลยใช้มาตรวัด จำนวนขีดของระยะทางจากภาพนี้ ระยะทางจากจุด A ไปจุด B รวม แปดสิบแปด ขีดเรือด่วนเจ้าพระยา สามสิบสี่ ยี่สิบสาม ขีดคิดเป็น ส สามสิบ เมตร
ค่ะ
นะครับดังนั้นเราจึงได้รู้ว่าระยะทางทั้งหมด เป็นระยะทาง แปดสิบแปด ขีดนั้นนะครับ เป็นระยะทางที่เราสามารถ รวมได้ว่า เป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดแปด เมตร
ในเฟรมเนี้ยนะคะอาจารย์
ในเฟรมนี้
อืม
นะครับเมื่อรู้เฟรมนี้แล้วเราก็เลยรู้ว่าความเร็วจากการเคลื่อนจากจุด A ไปจุด B ใช้เวลา ยี่สิบห้า วินาทีจึงเท่ากับ สี่จุดห้าเก้าหนึ่งสอง เมตรต่อวินาทีหรือเท่ากับเรือด่วนเจ้าพระยาวิ่งช้าครับ สิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อื้อฮือ
เท่ากับ แปดจุดเก้าสาม น็อต
เออ ไม่ ไม่ถึง สามสิบ จริงๆ ด้วยนะ
ไม่ถึงวิ่งช้าด้วยแปลว่าถ้าเห็นศพ
เขารักษากฎนะ
ต้องเห็นแน่ๆเลยครับ
ต้องเห็นเพราะวิ่งช้า
พอวิ่งช้านะ
อืม
ภาพถัดไปครับ หลังจากนั้นพอเรารู้ว่าเรือเรือสมพงษ์เนี่ยเร็วกว่าเรือธงส้ม สามจุดหนึ่งสองห้า เท่าตัว
อืม
เราก็รู้ความเร็วเรือธงส้มเราก็เอามาคูณเลยครับ สิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นความเร็วของเรือธงส้มคูณไปอีก สามจุดหนึ่งสองห้า เท่าตัว
อืม
ก็จะได้ความเร็วที่ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเกือบ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม อันนี้เร็ว
เท่ากับขับเร็วน้องๆบอลไปหาคุณอ้นที่
อืม
Polytan Aqua
ค่ะ
ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก น็อตนี่ไงถึงสามารถแซง เรือพี่ดายศได้
ค่ะ
และอย่าลืมนะครับระยะเวลาเจอเนี่ย เสี่ยสมพงษ์เคยบอกว่าขับเรือจากจรัญเก้าสิบสองไม่เกินสิบห้านาที ใช่ไหม
อืม
ผมจะบอกว่าเร็วกว่านั้นเยอะครับ
อืม
เพราะว่าจุดพบศพ สิบสามจุดศูนย์หก ถ้าคุณออกบ่ายโมงคุณใช้เวลาแค่หกนาทีเท่านั้น
หกนาทีโอ้โฮฉิว
แปลว่าเร็วจีเลย
เออฉิวเลย
และเร็วคุณจะเห็นทางไกลจากจรัญเก้าสิบสองเป็นไปไม่ได้
อืม ๆ
ถูกป่ะ
แต่อันนี้มันไม่เหมือนขับรถหาของเลย เอ๊ย ขับเรือหาของเลยนะอาจารย์
เหมือนมาตามเป้าหรือเปล่า
เหมือนมาตามเป้า
เอาล่ะเมื่อเรารู้ความเร็วแล้วแล้วยังไงภาพถัดไปครับ เมื่อเรารู้จุดท่านผู้ชมคิดตามดีๆนะครับ ภาพจุด B ที่ผ่านโป๊ะท่าพิบูล เราคำนวณความเร็วนี้เนี่ย เรารู้ตำแหน่งจุดพบศพแล้ว ตามภาพ เราจึงรู้ว่าเรือธงส้มจะต้องถึงก่อนใครในตำแหน่งที่อ้างว่าเป็นจุดที่ศพลอยมาที่ทุกคนรับประทานอาหารเที่ยง
อืม
นั่นคือเวลา สิบสามจุดศูนย์สี่สองสอง น
ค่ะ
นะครับ สิบสามนาฬิกาสี่นาทียี่สิบสองวินาทีจะต้องผ่านจุดทางขวามือนี้แหละ
อืม
ผ่านไปแล้วไม่เจอ
อืม
ถ้าเจอ
ต้องโวยแล้วเออใช่
เขาต้องเจอคนแรกก่อนเสี่ยสมพงษ์
เขาต้องเรียก อา
แต่เรือสมพงษ์ถึงจุดศพครั้งแรก ก่อนที่จะวกกลับและจุดท่ามาทำอย่างเงี้ยด้วยความเร็วเท่านี้นะครับ จะต้องเห็นในเวลา สิบสามจุดศูนย์ห้าจุดสี่แปด แปลว่าจุดที่เห็นศพห่างจากจุดช่วงเวลาแกปสั้นๆที่ไม่เห็นศพของเรือส้มหนึ่งนาทียี่สิบหกวินาทีเป็นช่วงเวลาที่แคบมาก
ค่ะ
ไม่รู้ว่าทำไมถึงจะไม่มีใครเห็นแล้วเขาเห็นคนแรก
อืม
ในนาทีนั้นหนึ่งนาทียี่สิบหกวินาที
คือห่างกันนาทีกว่าเนี่ย
หรือไม่
จริง ๆ ธงส้มต้องเห็น
ต้องเห็นนี่แสดงว่าเขาไม่เห็น
อืม
อ่ะภาพถัดไปครับ ทีนี้เรื่องที่น่าสังเกตก็คือว่า ผมสนใจอย่างนี้ เรือสมพงษ์หันหัวทิศไปทางทิศใต้แปลว่าคุณตรงไปเสร็จคุณต้องดริฟต์หันหัวเรือกลับ
ทันที
แล้วก็จับศพใช่ไหมครับ
อืม
จับศพหรือปล่อยศพผมยังไม่พูดนะเพราะเรายังไม่พิสูจน์ตรงประเด็นนี้
ค่ะ
แต่ผมสังเกต เรือกู้ภัยมาถึงเรือสมพงษ์ในเวลา สิบสามจุดศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ ผมคำนวณเวลาแล้วห่างกันหนึ่งนาทีสิ่งที่ผมเห็นในรูปถ่ายที่ไม่ใช่รูปวาดอันนี้จะลองรูปวาดให้ดูจะได้ออกอากาศได้
อืม
พบว่าโคลนที่หลังที่ศีรษะ มันหายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งนาทีเท่านั้น แปลว่าอะไรครับ มันต้องขึ้นมาแบบไม่ใช่สิบห้านาทีที่แล้วไม่เกินสิบห้านาทีมันต้องขึ้นมาหมาดๆหรือออกมาหมาดๆหรือไม่
อืมอืม ใช่
เราตั้งคำถามนะ
อา
ภาพถัดไปครับ เราก็เลยเห็นเรื่องที่น่าสนใจว่า น่าสนใจอย่างนี้ครับ พอเราองค์ประกอบในความเร็วเรื่อง จี พี เอส จากเรื่องเดียวสังเกตเรือธงส้ม ท่านผู้ชมตามไปดีนะครับ หนึ่ง เรือเสี่ยสมพงษ์วิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก นอต ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงจุดพบศพในเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีสี่สิบแปดวินาที ในตรงนี้ห่างกันหนึ่งนาที แต่ท่านผู้ชมดูนะครับเรือสมพงษ์มาหันหัวทิศใต้เวลา สิบสามจุดศูนย์หก แต่เจอศพก่อนตามความเร็ว สิบสามจุดศูนย์ห้า เขาใช้เวลาดริฟต์หรือพลิกตัวกลับมา สี่สิบแปด วินาที
โอ้โฮ ไม่ถึง หนึ่ง นะ ไม่ถึง หนึ่งนาที
ไม่ถึงหนึ่งเร็วมาก แล้วก็จับได้ถึงท่านี้เอาภาพถัดไปครับสองภาพถึงจุดนี้นะเอาใหม่
ค่ะ
ฟังให้ดีนะครับเรือเสี่ยสมพงษ์วิ่งด้วยความเร็ว ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก นอต ถึงจุดพบศพในเวลา สิบสามจุดศูนย์ห้าจุดสี่แปด นะครับ แล้วใช้เวลาไม่ถึงสี่ สี่แปดด้วย สี่สิบสอง วินาที นะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะดริฟต์มาจนถึงจับภาพจับศพเป็นเวลา สิบสามจุดศูนย์หกจุดสามศูนย์ หนึ่งนะณจุดศพจุดนี้เนี่ยในเวลา สิบสามจุดศูนย์ห้าสามศูนย์ เรือด่วนเจ้าพระยาไปไกลแล้ว นะครับไปไกลนั่นแหละจุดแดงๆข้างบนนั่นแหละเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มเนี่ยไปเลยบริเวณวัดค้างคาวแล้วไปไกลไม่เห็นแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าอะไร แสดงว่าความเร็วธงส้ม นะครับสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นจุดพบศพอ๋อสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเขียนผิดนะครับ ในเวลา สิบสามจุดศูนย์สี่สองสอง แต่ไม่เห็นศพในเวลานั้นช่วงเวลาที่เห็นศพ ที่จะเห็นศพได้เนี่ยมันจึงอยู่ช่วงเวลาเดียวไม่ใช่ลอยมาตั้งไกลที่ทุกคนเห็นไปหมดถ้าตรงนู้นก็เห็นตรงนี้ก็เห็นมันต้องอยู่ช่วงเวลา สิบสามจุดศูนย์สามจุดห้าแปด ถึง สิบสามจุด ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น ซึ่งแปลว่าห่างกันประมาณยี่หนึ่งนาทีขออภัยนะครับไม่ใช่ สิบสามจุดศูนย์หก ด้วย สิบสามจุดศูนย์ห้าจุดสี่แปด แปลว่าห่างกันหนึ่งนาทียี่สิบหกวินาทีเท่านั้นเอง
อืม
แคบมาก ทำให้เห็นว่าเรือเสี่ยสมพงษ์ซึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วอย่างมากมายมหาศาลหกนาทีถึงเนี่ยถ้าออกจากบ่ายโมงนะจรัญเก้าสิบสองจริงนะ แล้วก็ใช้ความเร็วมากเนี่ยโอ้โหคุณมาในจังหวะที่ไม่มีใครเห็นเลยเรือส้มยังไม่เห็นเลย
อืม
แล้วคนบนท่าก็ไม่มีใครเห็น
ไม่เห็น
มันจะบังเอิญได้ขนาดนี้ได้หรือนี่เป็นคำถามที่ผมสงสัย
ค่ะ
ภาพถัดไปครับ อย่าลืมนะครับศพเมื่อรากขึ้นมาแล้วโคลนมีอยู่ที่ศีรษะแต่น้อยลงณ
อืม อืม
จับจังหวะแรกที่ เสี่ยสมพงษ์จับเจอโคลนอยู่
เจออืม
แล้วก็มีหลังมีใบไม้นี่สำคัญนะครับรายละเอียดพวกนี้สำคัญหมดอยู่ที่คอและหลังติดแนบเนื้อด้านหลังอยู่ภาพถัดไปครับ
ค่ะ
และจุดที่เราหน้าข้อสังเกตจากภาพนี้เนี่ย คือวงกลมที่เป็นในรูปศพคุณแตงโมจากภาพการ์ตูนเนี่ย เราเห็นมันมีเส้นอะไรบางอย่าง
อยู่ใต้น้ำเหรอคะ?
เหมือนอยู่ใต้น้ำแต่เราไม่แน่ใจนะ
อืม
ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนี้จากการวิเคราะห์ต้องเห็นจากภาพต้นฉบับ ว่ามันเป็นเชือก หรือเงาน้ำกันแน่
อืม
ภาพถัดไปครับ
ค่ะ
ซูมใกล้ๆเป็นแบบนี้ครับ อ่ะนะ และเราก็ยังเจออย่างนี้อีกในภายหลังแต่เราจะทิ้งโจทย์นี้ไว้แต่ว่าเรือลำนี้เนี่ย
อืม ๆ
มันมีห้องลับภาพถัดไปครับ
ใต้เรือ
ใต้เรือด้านหน้า นะครับ ภาพถัดไปครับ ในนั้นนอนได้นะครับ
มันก็คือห้องนอนนะอาจารย์ใช่ไหม?
มันก็คือห้องนอนอย่างหนึ่ง
อืม
ภาพถัดไปครับ
เนี่ย
เหมือนท้องเรือมีที่นอนอยู่นอนได้นะครับ
เออ
ภาพถัดไปครับ นี่
โอ้โฮ
และมี ประตูเหมือนเปิดข้างนอกได้
ค่ะ
นะครับ นั่นก็คือ ภาพที่เราเห็นอยู่ภาพถัดไปครับ
อืมอืม
หมดแล้วนะ
อืม
เอาล่ะครับ คำถามก็คือว่า จังหวะที่ศพคุณแตงโมลอยมา เรือไปทิศเหนือ
ค่ะ
แล้ว drift คือหมุนตวัดและพูดว่า drift เนี่ยไม่ได้ผมพูดนะครับผมฟังจากเสียงจากคลิปอื่นที่คนพูดว่าเฮ้ยเขา drift นี่ แปล drift เนี่ยในภาษารถแข่งเนี่ย
คือ หักทันที
คือ
ร้อยแปดสิบเงี้ยอืม
ม้วนกลับ สี่สิบสองวินาที เรือพ้นเสร็จเนี่ยแล้ว make sense ด้วยว่าใช้เวลาสี่สิบสองวินาที จับเสร็จ แล้วก็จับอยู่ไม่นานเรือค่อยๆไหลกลับมาแล้วก็ให้คน อย่าลืมนะ ขับเรือเป็นคนเดียวนะครับในเรือ
อืม
ขับเรือเป็นคนเดียวไปจับศพแล้วใครจะขับเรือ
อืม อืม ๆ ๆ
ไม่ใช่แม่นาคพระโขนงนะครับ
<chuckles> แต่
ที่จะจับได้สองทางแต่ต้องมีคนส่งสัญญาณ
ใช่
ไปยังจุดนั้นแปลว่าดริฟเรือเร็วแต่ไม่มีใครรู้ว่าจับศพอยู่เพราะ เมื่อ เรือเสี่ยสมพงษ์หันมาทางทิศใต้ด้านหลังก็ไม่มีใครเห็นแล้วครับว่ามายังไงจริงป่ะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไปว่ามาอย่างไรและจับอย่างไรแต่รู้ว่าเสี่ยสมพงษ์จับเสื้ออยู่
อืม
ซึ่งถามเราเราจะจับไหม
ไม่จับสิอาจารย์
ข้อหนึ่งถ้ามันใกล้ ถ้ามันใกล้ขนาดนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะครับ ส่งสัญญาณจากตรงนั้นใกล้ท่าพิบูลนิดเดียวเพราะมันไม่ใช่จุดท่าไม่ใช่จุดประตูระบายน้ำ อันนั้นไกลจริง
อืม ๆ
แต่จุดที่เจอมันไม่ใช่อย่างนั้น นี่ใช่หรือเปล่าทำให้เรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่เสี่ยสมพงษ์พาไปใกล้ๆประตูระบายน้ำอ่ะ มันไปไม่ได้
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับอีกจุดหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกต เรือเสี่ยสมพงษ์ใช้เวลาถ้าออกบ่ายโมงแล้วบอกว่าเจอศพบ่ายโมงห้านาที ศพอยู่ประตูระบายน้ำไหลมาไม่ทันครับ
ค่ะ
ถ้าจะเห็นเนี่ยเขาบอกอย่างน้อยต้องสิบห้านาที
อืม
ถ้าคุณไปเร็วระดับหกนาที คุณจะเห็นก่อนล่วงหน้าในการไหลมาสิบห้านาที
ไม่เห็นหรอก
เป็นไปได้ยังไง
ไม่ได้
เพราะว่าเราคิดจากอัตราการไหลของน้ำครับในวันนั้นในชั่วโมงนั้นด้วย
อืม
เราก็เลยรู้ว่ามันต้องใช้เวลาเป็นสิบนาที
ค่ะ
ถึงจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น ก็เลยทำให้เกิดความสงสัยครับว่า ในเมื่อเสี่ยสมพงษ์ไปพามติชนไปดูท่องเรือในวันนั้นเนี่ย แล้วก็บอกไปไกลใกล้ๆประตูระบายน้ำก็ดีหรือ ดับเบิลยู ซี ที วี ที่มาทำในภายหลัง คำตอบมันคืออะไรกันแน่ครับโคลนเต็มหลัง
อืม
และไม่มีใครเห็นนอกจากเสี่ยสมพงษ์คนเดียว
ค่ะ
และไปชี้จุดไกลซึ่งมันขัดแย้งกับ จี พี เอส ของคนที่เขาพบเนี่ย
มันอยู่ใกล้
มันอยู่ใกล้ๆคำถามเหล่านี้จะยังคงเป็นคำถามต่อไปเราจะยังไม่กล่าวหาใครนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ข้อสงสัยนี้ต้องการ ปรับปรุงข้อมูล
อืม
ในเรื่องของการพบและการเจอและช่วงเวลาเจอให้ถูกต้องเสียก่อน
ค่ะ
เพราะช่วงเวลาแรกที่ผมไม่ถูกต้องนะผมงงอยู่หลายเดือนว่าทำไมเวลามันขัดแย้งกัน
ทำไมมันไปไกลนักเออ
ทำไมมันถึงไกลนักแล้วใช้เวลานิดเดียวแล้วก็ดูว่า
แล้วมันลอยมายังไง
มันสองนาทีทำไมเจอเราไม่ได้ใช้เวลาสิบห้านาทีลอยลอยลงมาเรื่อยๆนะ
เออ
อย่างนั้นศพลอยลงมาได้
ค่ะ
แต่นี่มันดูจากจอแล้วพบจากเวลาต่อเนื่องเนี่ยมันประมาณสองนาทีเอง
อืม
แล้วเวลามันชั้นมากกระชั้นมากเนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงที่จะเจอในจุดประตูระบายน้ำคำถามก็คือว่าถ้าสมมุติเสี่ยสมพงษ์โกหก
อืม
จะโกหกเพื่ออะไร
อืม
เพื่อทำให้เวลามันสมเหตุสมผลกับความเร็วกับการเจอหรือไม่หรือพูดจริงว่ามันลอยขึ้นมาแล้วเห็นแต่ไกลแต่ทำไมไม่มีใครเห็น
ใช่
แล้วใช้คำว่าหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเห็นแต่ไกลเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่ผมว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษอาจจะต้องไปทำการหาความจริง
หนึ่งกิโลมันก็จะได้ดูไกล ๆ จากเรือตัวเองไงอาจารย์
ไกลจากเรือตัวเองใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
เออ
<chuckles> หนูก็เดาว่าถ้าหนูเป็นเขานะ
ใช่ไหม
มันต้องไกลจากตัวเราสิจะมาเจอที่เรือเราได้ยังไง
แล้วใน แล้วถ้าหนึ่งกิโลเมตรจริงแล้วเห็นจริงนะผมถามข้อเดียวนะแล้วทำไมเรือธงส้มไม่เห็นครับวิ่งช้ากว่าด้วย
เออ อืม ใช่
จริงป่ะ
ๆ ๆ
ล้วนแล้วแต่เป็นคำถามที่ดู
กู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาแพ็กกันเป็นหน้ากระดาน
หน้ากระดาน
ไม่เห็น
แล้วไม่มีใครเห็นแล้วก็ทำหน้ากระดานเนี่ยเป็นแถวนะครับ
อืม
ก็ไม่เห็น
เออ
หรือมีสิ่งที่ไรเรายังไม่รู้
เออ
ทิ้งประเด็นนี้เป็นปมปริศนาปิดท้ายทำการบ้านมาให้เรียบร้อยก่อนสงกรานต์ครับ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ